บุญมีกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ กลับมาถึงบ้านเอาอาหารให้กินกินใหญ่เลยนะคะ หิวครับหิว บุญมีหิวครับ เมื่อเช้ากินข้าวไม่เยอะนะคะ เมื่อเช้ากินอาหารไปไม่เยอะ แล้วก็ได้ให้น้ำเกลือก็เลยไม่ได้ให้กินช่วงระหว่างวันนะคะ พอกลับมาถึงบ้านแม่กิ่งไปรับตอนทุ่มหนึ่งค่ะ ไปรับตอนทุ่มหนึ่ง น่าจะเริ่มพอเริ่มได้ให้น้ำเกลือเริ่มน่าจะดีขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะกิน อาหารได้มากขึ้นนะคะ เสียงกินจวบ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 เลยลูกเอ้ย กินเยอะๆนะลูกนะ คุณหมอยังเอาเข็มคาไว้ที่แขนอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปให้น้ำเกลือใหม่อีกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปให้น้ำเกลือ อีก ก็แม่กิ่งก็กะว่าจะให้สัก 3-4 วันเนี่ยค่ะ แล้วค่อยตรวจเช็คดูใหม่ว่า ค่าอื่นๆที่มันขึ้นมันดีขึ้นไหมหลังจากที่ได้ยาแล้ว แล้วก็ได้น้ำเกลือเนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นแม่กิ่งค่อยมาให้น้ำเกลือทางผิวหนังเขาเอา และส่วนค่าไตถ้าค่าไตยังไม่ลงค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ ค่อยดูอีกทีนึง อร่อยครับแม่ครับ เห็นเขากินได้อย่างนี้ก็ดีใจนะคะ เห็นเขากินได้ก็ดีใจ แล้วก็ เขานอนโรงพยาบาลน่ะ เขาก็จะไม่นอนหลับเลยนะคะ เขาจะนอนลืมตาอยู่อย่างนั้นแหละ แม่กิ่งไปแอบดูนะคะ เขาก็ยังนอนลืมตามองไปมองมาคงรอแม่ คงจะรอว่าเมื่อไหร่แม่จะมารับอะไรประมาณนี้ค่ะ แม่กิ่งจะเอาน้ำผสมกับอาหารให้เขานะคะ เอาน้ำผสมอาหาร แล้วพอแม่กิ่งเอาขึ้นรถมาก็จะลูบหัวเขาบอกเขากลับบ้านเรา เขาก็มองมองแม่ใหญ่เลยนะคะ พอยกเขาเข้ามาในบ้าน แม่กิ่งเดินไปไหนเขาก็มองมองตาม เนี่ยค่ะ เหตุผลหนึ่งที่แม่กิ่งไม่อยากจะเอาบุญมีไว้ที่โรงพยาบาล เพราะว่า แม่กิ่งเห็นเขาเวลาที่เขาห่างแม่ เขาจะแบบดูแบบอ้อนวอนมากๆในความรู้สึกของแม่กิ่งนะคะ หรือว่าแม่กิ่งอาจจะคิดไปเองก็ได้เนาะ ถ้าอันไหนที่มันหนักจริงๆแล้วก็ค่อยเอาไว้จำเป็นจริงๆก็ค่อยเอาไว้ก็ต้องเอาไว้ แต่ว่า ถ้าไม่จำเป็นมากแล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะดูแลกันแบบนี้เอา ไปเช้าเย็นกลับเอาค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มที่จะพอรู้อะไรบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่พาลูกๆไปหาหมอเนาะ เราก็พาไปหาก็หลายที่หลายโรงพยาบาล เราก็เลยพอจะรู้ว่าแบบไหนก็เลย เลือกวิธีนี้นะคะสำหรับบุญมี หวังว่าน้องก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่กิ่งขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วงบุญมีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อร่อยครับกินได้ก็ดีใจแล้วค่ะเห็นเขากินได้ก็ดีใจ โอ้ย อ้าปากกว้างเลยครับ อ้าปากกว้างเลยนะลูก ในความรู้สึกแม่กิ่งคิดว่าเขาก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่แม่เอาน้ำเติมให้อีกลูกเดี๋ยวเอาน้ำเติมให้อีกนะ เอาน้ำเติมให้บุญมีอีกนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูน้องๆในบ้านกันต่อเลยนะคะดูเด็กๆในบ้านกันต่อนะคะ ส่วนบุญช่วยก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ บุญช่วยนอนเฝ้าตรงนี้ บุญช่วยกินอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆในบ้านกันต่อนะคะ กินขนมแล้วลูกกินขนมเร็ว เด็กๆกินขนมอย่างอร่อยอร่อยกันนะคะ เร็วถาดโน้นก็มี ถาดโน้นก็มีลูกกินกันไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วแม่กิ่งค่อยได้มาถ่าย คลิปเด็กๆให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นเนาะ กับการกินที่อร่อยอร่อย เสียงเคี้ยวกับแก็บกับแก็บกับแก็บ แล้วกลุ่มนี้ล่ะลูกฮะ กลุ่มนี้กินไปแล้วนะคะกินไปแล้ว น้ำชัยกินไหมลูกน้ำชัยกินไหม ฮะ เนี่ยดูซิ กินกันอย่างอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ พอดีขนมเหลืออยู่ห่อนึงแม่ก็เลยเอาให้กินค่ะปลาเส้นเนาะ สำหรับปลาเส้น มีกินปลาเส้นด้วยกินขนมขบเคี้ยวด้วยครับ แล้วทองจันทร์นะลูกทองจันทร์กินไหม อุ้ยบางคนเพิ่งจะตื่นนอนมานะคะ บางคนเพิ่งจะตื่นนอนมา ครับครับครับแล้วทำไมน้ำชัยไม่ไปกินล่ะลูก เอาแต่อ้อนแม่เราอะฮะ เอาแต่อ้อนแม่ กินงุบงิบงุบงิบงุบงิบอย่างอร่อยอร่อยนะคะกลุ่มนี้ แล้วกลุ่มนั้นจ้องอะไรกันจ้องอะไรหน้าบ้านนะลูก ฮะ พากันจ้องอะไรหน้าบ้านมีอะไรหน้าบ้านฮะ ไหนแม่ดูซิมีอะไร อุ้ยนำชัยนำชัย เอาแต่ตามอ้อนแม่นะคะ อ้อนแม่ตลอดเลยเราเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ เหลือใครเหลือทองมั่นกับทองอุไรใช่ไหมลูกโอ้คนอื่นเขากินกันเสร็จหมดแล้วนะลูก ฮะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆในการกินไปนะคะ สำหรับเด็กในบ้านของเรา อร่อยอร่อยมากค่ะ ตุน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 กินไหมลูกตุนตุนยังไม่กินนะคะนางไม่กิน ได้แต่มานั่งเฝ้านั่งดูแบบนี้ค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ